สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมมีคาตานะ T10 เป็นแบรนด์ของโนบุนากะมาทำการรีวิวให้ชมกันหนึ่งเล่มนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่นอกสถานที่นะ เป็น ร้านกาแฟนะครับ สไตล์รีสอร์ทนะครับ อยู่ที่บ้านไร่ปลายเมฆนะครับ ซึ่งบรรยากาศที่นี้ก็ บ้านไม้ปลายเมฆโอเค พูดผิดนะ <laughs> โอเคบรรยากาศที่นี่ก็สวยงามดีนะครับ อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำเนาะ บรรยากาศดีมาก โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้ผมมีดาบเล่มนี้มาทำการรีวิวให้ชมนะครับ ก็จะเป็นขนาดความยาวคาตานะหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับ เริ่มจากฝักดาบเนาะ ฝักดาบจะเป็นสีดำเงานะ อ่าทำเป็นขั้นป้องแบบนี้นะครับ เห็นไหม สวยงามเลยนะครับ พันด้วยเชือกเส้นใหญ่สีดำ มีเขาควายกันกระแทกสามจุดนะครับ เป็นการกระแทกท้ายฝักหนึ่งจุดเนาะ แล้วก็ รูร้อยเชือกหนึ่งจุดนะครับ ตัวนี้เขาเขาควายสวยเลย แล้วก็การกระแทกปากฝักอีกหนึ่งจุด ด้ามจับนะครับจะเป็นไม้แล้วก็ทำเป็นทรงโค้งนะครับ แบบนี้ทรงโค้งสวยงามเลยนะอ่าหนังกระเบนแท้สีดำนะครับ พันด้วยผ้าสีดำอีกที fitting ตัวนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ สวยงามสีทองสวยงามมาก เห็นไหม สวยงามเลยนะครับ fitting เกรดพรีเมียมเลย โอเค ต่อไปเรามาดูใบดาบนะ ใบดาบตัวนี้อ้าวผมยังไม่ได้พลาสติกออก <laughs> โอเค ใบดาบตัวนี้จะเป็น มิดาเละฮามอนนะครับ ขัดขุ่นด้วย นี่ อืมขัดขุ่นสวย ตัวนี้ขัดขุ่นสวยมาก อาจจะไม่ค่อยเห็นใบดาบเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายใกล้ๆให้ดูอีกทีก็แล้วกัน เปิดคมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นใบดาบที่ไม่มีร่องเลือดนะ ขัดขุ่นสวยงามมากตัวนี้ ปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ แจ่มมาก เห็นไหม เห็นไหมครับ สวยมากเลย สันหนาอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับตอนนี้ ความยาวของใบดาบอยู่ที่หนึ่งร้อยอ่าความยาวของใบดาบอยู่ที่เจ็ดสิบสามเซน ความยาวรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเซนนะครับ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับฟรีก็จะส่งทั่วประเทศเนาะเหลือตอนนี้เหลือสองเล่มนะครับก็ทำมาอยู่ประมาณเจ็ดเล่ม มีคนจองไปละห้านะครับเหลืออยู่สองเล่มใครที่สนใจนะครับก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็แล้วกันส่วนรายละเอียดต่างๆหรือว่า รูปภาพใกล้ๆนะเดี๋ยวผมถ่ายช่วงท้ายคลิปให้ดูอีกทีก็แล้วกันนะครับโอเควันนี้ผมก็จะทำการรีวิวให้ชมกันเท่านี้กันก่อนส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you.